มาดามกวางสะใภ้ฝรั่งเศสมาแล้วจ้า มื้อนี้เฮ็ดข้อสอบ บ่แม่นข้อสอบ แม่นข้อสอบ สิเอิ้นว่าข้อสอบก็ได้ ข้อสอบ A2 คือว่าแฟนกวางไปติดต่อ Formation A2 ให้กวาง ไปติดต่อ Formation A2 แล้ว เขาส่งใบทดสอบภาษามาให้ เขาส่งใบทดสอบภาษามาให้ ว่า ให้กรอกใบทดสอบนี้ว่าซั่น ให้กรอกใบทดสอบนี้ให้ครบเบิดซุหน้าแล้วก็ส่งไปให้เขา เขาก็สิบอกว่าสิได้เรียนจักชั่วโมง <laughs> โอ้ยอยากเขียน เอาที่ตามได้เนาะจ้ะเนาะ เขียนถูกเขียนผิดก็เอาไปโลด เขียนถูกเขียนผิดเขาก็สิว่าอั่น เราเขียนอ่อนเราอ่านอ่อนเขาก็สิ นั่นเอาแล้วสิเนาะมันบ่แม่นภาษาไทยบ้านเราเนาะ แต่ภาษาไทยยังเขียนถูกเขียนผิดอยู่ <laughs> นี่ล่ะจ้า มา มื้อนี้มาอัปเดตว่าเรียนฮอดไสแล้ว <coughs> มื้อนี้กำลังสิทดสอบ Préparation นี่หัวข้ออยู่นี่ นี่จ้ะหัวข้อนี่ มีบริษัทพร้อม เขาบอกว่าให้ไปส่งอาทิตย์หน้าว่าซั่นแฟนบอกให้เขียนซุมื้อซุมื้อบ่เฮ็ด ถ้าเฮ็ดมื้อนี้ซั่วสิฮอดมื้อว่างเนาะฟ้าวเฮ็ดแล้วก็สิได้ส่งไปให้เขา เขาก็สิได้ส่งข้อความ เขาก็สิได้โทรมาบอกว่าเราสิได้เรียนจักชั่วโมง ชั่วโมงละ50ยูโรจ้ะ แพงเนาะ ชั่วโมงละ50ยูโร แต่ว่าอันนี้เป็น Formation ของคนฝรั่งเศส ฟรี เขาสิมี Formation เขาสิมีการอบรมฟรีอิหยังนี่ล่ะ บ่ได้ถามแฟนคัก เดี๋ยวสิไปถามคักๆแล้วสิมาบอกสู่ฟังเด้อจ้ะ กรอกข้อมูลกรอกใบสอบถาม ใบทดสอบภาษา อันใดเข้าใจแหน่ อันใดบ่เข้าใจแหน่ก็เฮ็ดไป เขาว่าให้เรียน20ชั่วโมงว่าซั่น A2 20ชั่วโมงก็มาเบิ่งตั่วสิผ่านบ่ผ่าน คันผ่านเขาก็สิออกใบให้เลย เรียนแค่20ชั่วโมง ก็คันส่งอันใบนี้ไป เขาว่าคันเรียนได้ก็ สิเรียนเสาร์อาทิตย์สิได้บ่เรียนทุกวันเสาร์ ก็ค่อยเป็นค่อยไป เรียนจบก็สิได้ ใบประกาศ ใบประกาศก็สิไปขอบัตร CP ไปขอบัตร CP กันค่ะ ขอบัตร CP ขอยากเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ต่างประเทศจั่งซี้ล่ะ สำหรับคนที่บ่ได้มาฝรั่งเศสเด้อจ้ะเด้อ เรียนภาษามาก่อนเด้อจ้ะสิง่าย เรียนภาษาอยู่บ้านเราก่อนสิง่ายกว่าเนาะจ้ะเรียนเข้าใจง่ายว่างๆมื้อนี้ก็มาอัปเดตซื่อๆเด้อจ้ะ <laughs> มื้อนี้มาอัปเดตซื่อๆคุยกันเม้าท์มอย นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามข้างล่างนี่เลยจ้า มาดามคนบ้านนอกตอนนี้ บ๊ายบาย สวัสดีจ้า